สวยงามแบบโรงแรมค่ะ แบบโรงแรม เดี๋ยวจะเฮ็ดให้เบิ่งเฮ็ดแบบใดคืองามแต่ตี เดี๋ยวจะเฮ็ดวิธีให้เบิ่งเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ ช่องป้าดี Channel คนไทยกาฬสินธุ์ เกษตรพอเพียงแบบ บ้านๆเฮาค่ะ มื้อนี้พามาหน้าค่ะเนี่ย เถียงหน้า กินข้าวเที่ยงพักกินข้าวเที่ยงค่ะ มื้อนี้มีผลไม้ ผลไม้พิเศษ แบบบ้านบ้านเฮา มะฮุ่งสุก มะฮุ่งสุก มะฮุ่งสุกพิเศษ พิเศษตรงใดมาเบิง นี่ สวยงาม แกะแบบ ตัดแบบสวยงามเนาะแบบคือจังอันภัตตาคารนี่เนาะนี่ <laughs> ภัตตาคารก็จะเฮ็ดจังสิไหม ชิ้นสวยงาม นี่ค่ะ ทำเป็นแบบสวยงามกินข้าว อันนี้ แบบสวยงาม อันนี้แกงเห็ด <laughs> แกงเห็ด อันนี้ก็ข้าวเจ้า ข้าวหอมมะลิดำ ค่ะ อันนี้ ไอ้มะละกอ สวยงามแบบโรงแรมค่ะ แบบโรงแรม เดี๋ยวจะ เฮ็ดให้เบิ่งเฮ็ดแบบใดคืองามแต่ตี เดี๋ยวจะเฮ็ดวิธีให้เบิ่งเด้อค่ะ นี่ อันดับแรกเราก็ผ่าเป็นชิ้นเนาะ ผ่าเป็นชิ้นเสร็จแล้วก็มาผ่า นี่ออกนี่ ผ่าเป็นชิ้นอย่างนี้ นี่ แล้วก็มาตัดเฉียง จึ๊บ จึ๊บ ตัดเฉียงแบบนี้ค่ะ ตัดเฉียงแบบนี้ นี่ตัดเฉียงแบบนี้ นี่มีเปลือกด้วย นี่ แล้วเราก็เอาเอาไส้ในมันออกก่อน ไส้ในออกแบบนี้ นี่ไส้ในออก เสร็จแล้วก็เอาเปลือกออก เปลือก เปลือกเขียวๆเนี่ย ออก ฝานออกทิ้งเลย ชึบ ชึบ นี่ เสร็จแล้วเราก็มาแต่งมุมให้สวยงาม ค่ะ เรากินเองเราก็ไม่ต้องใส่ถุงมือ <laughs> ถ้าทำแบบ อันนี้เราก็ใส่ถุงมือ ค่ะก็จะได้ชิ้นสวยงามเลย ก็จะเป็นเหลี่ยม เนี่ย เหลี่ยมสวยงามแล้วก็ไปวางไว้ ค่ะเนี่ยก็จะสวยงามน่ารับประทาน เสร็จแล้ว สวยงามมากค่ะจากมะละกอธรรมดาเป็นมะละกอที่ น่ารับประทานมากเลย ทำง่ายค่ะ หรือใครจะทำแบบพิเศษแบบ ตกแต่งให้เป็นรูปใบไม้ก็ได้ หรือเราจะทำแค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะ อร่อยแล้วค่ะเอาส้อม จิ้มกินเลย ด้านบนก็จะเป็นแบบนี้ ด้านล่างก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ กินเลย <laughs>